ที่จังหวัดนครนายกฮือฮาชาวบ้านแห่ดูกล้วยแปลกหัวปลีโผล่จากดิน จุดธูปขอโชคลาภกันตามธรรมเนียม ความแปลกของชาวบ้านแห่ขอโชคขอลาภหลังจากเจอหน่อกล้วยโผล่ขึ้นมาเป็นหัวปลีที่โคนต้นคล้ายดอกบัวออกผลสองหวีสิบแปดลูกได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อชาวบ้านพบต้นกล้วยแปลกมีหัวปลีโผล่ขึ้นมาจากดินคล้ายกับดอกบัวที่ผุดขึ้นมา อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามทับห้าหมู่ที่เก้า ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นบ้านปูนชั้นเดียวบนพื้นที่กว่าสี่ไร่ เป็นสวนผลไม้ได้พบกับนายคมจิต คิดตะคุอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นคนดูแลบ้านสวนและเป็นเจ้าของกล้วยได้เล่าให้ฟังว่าได้ปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้ที่หลังบ้านจำนวนสามต้นแต่ต้นกล้วยที่แปลกกว่าต้นอื่นๆและแปลกกว่ากล้วยทั่วไปนั่นก็คือมันมีหัวปลีโผล่ผุดขึ้นมาจากดินสูงประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตร และที่ปลายต้นกล้วยน้ำว้านั้นก็มีกล้วยอีกสองหวีรวมสิบแปดลูก ซึ่งแปลกมากที่ปลายต้นกล้วยออกเป็นกล้วยสองหวีแต่ที่โคนต้นกล้วยดันเป็นหัวปลีผุดออกมาจากพื้นดินสร้างความฮือฮาให้กับคนที่เห็นโดยเฉพาะคอหวยและบรรดานักเสี่ยงโชคที่รู้ข่าวต่างก็นำน้ำแดงมากราบไหว้พร้อมทั้งนำแป้งมาโรยที่หัวปลีเพื่อขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคด้วย News ยี่สิบสี่ สมบัติรัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าวลีราชทิพย์ศรีรายงาน